สาธุวันนี้วันพระ สิ่งที่เราให้ไปล้วนมีผลด้วยกันทั้งนั้น สิ่งที่ดีที่ให้ไปก็ย่อมเป็นประโยชน์แก่ใจเรา เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ได้รับ ส่วนอาหารที่หมดอายุ ก็จะเป็นโทษแก่ผู้ที่ได้รับ และก็จะมีเสียงติตำหนิด่ากลับมา บางทีเมื่อเขาได้รับไปและเขารู้สึกว่าสิ่งนี้มันหมดอายุ ทุกสิ่งที่ให้ไปล้วนมีผลกลับมา สิ่งที่ดีที่เราทำไป ก็ล้วนมีผลกลับมาเป็นผลที่ดี สิ่งที่ไม่ดีที่เราทำไป ก็ย่อมมีผลกลับมา จะมากจะน้อยจะเร็วจะช้า ทุกอย่างที่ให้ไป ก็ล้วนมีผลกลับมาด้วยกันทั้งนั้น วันนี้บุญของใคร ใครก็ปล้นบุญของใครไปไม่ได้ ไม่มีใครแย่งชิง ไม่มีใครฉุดคร่า บุญของใครออกจากใครไปได้ บุญใครบุญมัน บาปใครบาปมัน สวรรค์ใครสวรรค์มัน นรกใครนรกมัน ใครที่ให้นรกแก่ผู้อื่น นรกก็ย่อมคืนกลับไปหาเขา ทุกอย่างล้วนเป็นกฎแห่งความเป็นธรรมดา ขอให้เราท่านทั้งหลาย วันนี้วันพระ มาฝึกรู้ใจ มาฝึกดูใจว่าสิ่งที่เราให้ไป เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี พยายามพิจารณาไตร่ตรองว่าสิ่งนี้ให้แล้วไม่มีโทษ จริงอยู่ใจที่ให้ไปเป็นความเต็มใจที่ให้ก็จริง แต่ว่าจะมีโทษหรือไม่มีโทษ ก็ลองพิจารณาให้รอบคอบอีกครั้งกับทุกอย่างที่ได้ลงมือกระทำ พระพุทธเจ้าสอนว่า ให้พิจารณาเสียก่อนแล้วจึงทำดีกว่า วันนี้แสงแดดกระทบสายตา แสงแดดมีอยู่จริง แต่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปจ้องแสงก็ได้ บางอย่างก็แค่รับรู้ ไม่จำเป็นที่จะต้องรับไว้ เหมือนหลังคาที่รับน้ำ หลังคาก็แค่รับรู้ว่าน้ำมากระทบหลังคา แต่หลังคาไม่ได้รับน้ำไว้ น้ำก็ไหลทิ้งลงไป อะไรที่มากระทบ ก็แค่รับรู้ แต่ไม่จำเป็นต้องรับไว้ สิ่งที่ดีถ้ารับไว้มากไป ก็เหลิงหลงหัวใจตัวเอง ว่าตัวเองเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ สิ่งที่ไม่ดีที่รับไว้ ก็เป็นเหตุที่ทำให้ใจเศร้าหมอง ก็เป็นทุกข์ได้กับสิ่งที่รับไว้ในสิ่งที่ไม่ดี รับรู้แต่อย่ารับไว้ แสงแดดมีอยู่จริง แต่ก็ไม่จำเป็นต้องไปจ้องแดดจนแสบตา ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ วันนี้วันพระอนุโมทนาสาธุ โยมเขาถามว่าระหว่างไม่รู้แล้วค้างคา กับถ้ารู้มาแล้วเจ็บใจ เราควรจะเลือกเอาอย่างไหน เพื่อให้มันเกิดความสบายใจในสองทางเลือกคือระหว่างรู้กับไม่รู้ ก็คงจะต้องบอกว่า ไม่รู้ดีกว่า นะพระอาจารย์เองก็พยายามเลือกที่จะไม่รู้อะไร นะใครเขาจะว่ายังไงจะพูดอะไรแบบไหนพยายามที่จะไม่รับรู้ ไม่รับรู้ดีกว่าแล้วเรามาปรับตัวเองมาดูปรับปรุงตัวเองว่าเราดีไม่ดีอย่างไร มาปรับปรุงแล้วก็ให้เทียบเคียงกับ หลักศีลหลักธรรมหลักวินัยถ้ามันถูกมันตรงแล้วก็ไม่ต้องไป รู้สึกวุ่นวายว่ามันจะไปผิดตรงไหนแต่สุดท้ายจริงๆเราทุกคนก็เลือกไม่ได้ บางอย่างมันก็ต้องรู้ จะรู้ช้ารู้เร็วก็ต้องรู้ งั้นเลือกที่จะไม่รู้ไว้ก่อนดีกว่า แต่ก็ต้องเตรียมใจและฝึกใจให้เข้าใจโลกธรรม8ไว้ นะมีลาภก็เสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีนินทาก็มีสรรเสริญมีสุขก็มีทุกข์มันเป็นคู่ทั้งหมด4คู่นะ8ชิ้น8เรื่อง มันเป็นเรื่องธรรมดา งั้นถ้าเราฝึกใจไว้เข้มแข็งพอ เห็นสัจจะความจริงว่าธรรมดาของโลกเป็นอย่างนี้ เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ดีและก็มีความเข้มข้นกับการภาวนาให้เห็นสัจจะความจริงบ่อยๆเรื่อยๆมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเราจำเป็นจะต้องรู้ไม่ช้าก็เร็วในวันใดวันหนึ่งซึ่งมันก็มีสิทธิ์มีส่วนที่จะต้องรู้แน่ๆฉะนั้นถ้าหากว่าถ้าไม่รู้แล้วค้างคา กับการที่รู้มาแล้วเจ็บใจควรจะเลือกเอาอย่างไหน อันนี้ก็คงจะต้องพิจารณากันไปเป็นเรื่องๆว่าเริ่มต้นจากการไม่รู้ดีกว่า แต่เมื่อมันถึงเวลาที่จะต้องรู้การฝึกใจไว้ให้ดีพอกับการรู้เท่าทันจิตตัวเองว่าเข้าใจดีหรือยังว่าโลกนี้เป็นแบบนี้เองจะได้ไม่ต้องเป็นทุกข์มากมายจนเกินอันนี้เป็นทางออกที่ดีที่สุด ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ
ไมบางช่วงเวลา ทำไมฟุ้งซ่านจังทำไมไม่สงบ ทำไมถึงคะ
ต้องรู้ว่านี่คือความฟุ้งซ่านความฟุ้งซ่านกำลังเกิดขึ้นกับจิตจิตกำลังมีความฟุ้งซ่านความฟุ้งซ่านกำลังปรุงแต่งจิตจิตกำลังถูกความฟุ้งซ่านปรุงแต่งให้รู้ความฟุ้งซ่านอย่างเงี้ยไว้เสมอความฟุ้งซ่านเกิดจากสังขารขันธ์ นี่คือสังขารขันธ์สังขารขันธ์กำลังเกิดขึ้นกับจิตจิตกำลังมีสังขารขันธ์สังขารขันธ์กำลังปรุงแต่งจิตจิตกำลังถูกสังขารขันธ์ปรุงแต่ง การเข้าไปสู่การรู้อย่างเงี้ยคือการกำหนดรู้ในทุกขสัจจะ ความฟุ้งซ่าน ไม่ได้เป็นสมุทัยสมุทัยคือไม่อยากให้ความฟุ้งซ่านเกิดขึ้น การที่ไม่อยากให้ความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นอยากดับความฟุ้งซ่านห้ามความคิดไม่ให้มันเกิดขึ้นไม่อยากให้มันฟุ้งซ่านอีกการห้ามอย่างนั้นเป็นสมุทัยยิ่งห้ามยิ่งซ่าน ฉะนั้นแล้ว ความอยากนี้ต้องละ เมื่อเราแยกทุกข์กับสมุทัยได้แล้ว ก็กำหนดรู้ความฟุ้งซ่านละความอยาก ที่ปฏิเสธไม่อยากให้ความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นนี้ต่างหากคือข้อปฏิบัติที่ถูกต้องส่วนการงานทำเหมือนเดิม จริงๆความฟุ้งซ่านมันมีประโยชน์นะ ความฟุ้งซ่านเป็นสอง ความฟุ้งซ่านแรกเป็นความฟุ้งซ่านแบบนิวรณ์ที่เรียกว่าอุทธจักกุกุจจะ เป็นอกุศล หล่อเลี้ยงหรือดึงไปในข้างของอกุศล ความฟุ้งซ่านแบบที่สองเรียกว่าวิจิตตะ วิจิตตะอันเนี้ยไม่ใช่ฟุ้งซ่านแบบนิวรณ์แต่เป็นความฟุ้งซ่านที่คิดไปตามเนื้องานเรื่องราวที่เราทำอะไรต่างๆคิดแก้ปัญหาคิด สร้างสรรค์อะไรต่างๆให้มันดีอันนี้เป็นวิจิตตะความฟุ้งซ่านแบบเนี้ยไม่ผิด ต้องกำหนดรู้ แต่ถ้าความฟุ้งซ่านแบบนิวรณ์อุทธัจจะเนี่ยไปในข้างของอกุศล อันเนี้ย ขอให้เข้าใจว่าต้องแก้ไขด้วยการระลึกถึงพระรัตนตรัย พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถแก้ให้ถูกอัน นะแก้เมื่อแก้ให้ถูกอันแล้ว ก็ ไม่มีปัญหาก็แก้ได้ แต่ไม่ใช่ว่าหยุดทำงาน <laughs> อันนั้นไม่ใช่การแก้ เพราะการหยุดทำงานก็ต้องมานั่งโทษตัวเองบอกเอ๊ะเราทำไมไม่มีคุณค่าเรา ไม่ได้ทำคนนั้นเราไม่ทำอันนี้ มากล่าวโทษตัวเองอีกก็มีนะ
มันทำให้ไม่อยากนั่งสมาธิต่อทำไมมันไม่สงบหนอ
ถูกต้องเพราะเราไปตั้งค่าไว้ผิดเราไปตั้งค่าไว้ว่านั่งสมาธิต้องสงบ พระอาจารย์อยากจะบอกว่า เมื่อใดก็ตามที่เราสร้างความสงบไปตอบสนองต่อความต้องการคือความอยากจะให้มันสงบ เมื่อนั้นความสงบหรือสมาธิที่เราทำจะไปตอบสนองต่อ ตัณหาซึ่งเป็นสมุทัยใหม่ บางครั้งคนที่นั่งสมาธิไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังสร้างสมุทัยใหม่มันจะไปเกิดการกดทับอารมณ์ไว้ เมื่อใดก็ตามที่กดทับอารมณ์แล้วบางวาระที่ทำให้อารมณ์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะถูกกดทับไว้ได้อีกแล้วมันจะเกิดการระเบิดออกมาตรงนั้นแหละ คือสิ่งที่อันตรายพระอาจารย์เคยเจอประเภทที่กดทับอารมณ์มานั่งสมาธินิ่งสงบเงียบ แต่ พฤติกรรม ที่แสดงออกต่อคนรอบตัว โมโหร้ายหงุดหงิดไม่รู้ตัวนะ ไม่รู้ตัว คำพูดกระแทกจิกทำให้คนรอบข้างไม่สบายใจเลยอยู่ด้วยกัน จนพระอาจารย์บอกว่าต้องให้มันถ่ายเทออกมาถ่ายเทออกมาปล่อยให้พวกนี้ออกมาปล่อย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 ลองไปทักฝึกทักความฟุ้งซ่านดูขณะที่เรานั่งสมาธิไปแล้วความคิดมันเกิดขึ้นบอกว่านี่คือความฟุ้งซ่านความฟุ้งซ่านกำลังเกิดขึ้นกับจิตจิตกำลังเกิดความฟุ้งซ่านความฟุ้งซ่านกำลังปรุงแต่งจิตจิตกำลังถูกความฟุ้งซ่านปรุงแต่งอยู่หรือบอกให้จิตได้รับรู้ว่านี่คือการถ่ายเทอารมณ์ มันคือการถ่ายเทอารมณ์หรือเรื่องราว ของจิต ที่มันสะสมไว้ในตัวมันในตัวจิต มันถ่ายเทออกมาให้บอกว่านี่คือการถ่ายเทอารมณ์ การถ่ายเทอารมณ์กำลังเกิดขึ้นกับจิตจิตกำลังมีการถ่ายเทอารมณ์การถ่ายเทอารมณ์กำลังเกิดขึ้น กับจิต จิตกำลังมีการถ่ายเทอารมณ์ให้บอกอย่างเงี้ยซ้ำๆการบอกอย่างเงี้ยจิตจะเข้าใจการถ่ายเทอารมณ์ พอมันถูกถ่ายเทออกมาหมดแล้ว มันก็ไม่มีเรื่องราวของสิ่งเหล่านั้นแล้วมันก็สงบของมันเอง แล้วความสงบนี้ไม่จำเป็นต้องนั่งถ้ามันถูกรู้ถูกปฏิบัติถูกเข้าใจอย่างดีแล้วมันสงบได้ทุกที่ ยืนเดินนั่งนอนก็สงบ สิ่งที่ต้องทำคือหนึ่ง ระลึกถึงพระรัตนตรัยสองทักอารมณ์ ทักความฟุ้งซ่านทักความคิดเนี่ยหรือทักการถ่ายเทอารมณ์ เข้าไปรู้ตรงนี้ ทำตรงนี้ก่อน เดี๋ยวความสงบมันจะค่อยๆตามมา